เอาละค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับขดเลือดที่ใช้ขยายหลอดเลือดนะคะซึ่งปัจจุบันค่ะนวัตกรรมก็สามารถที่จะย่อยสลายขดลวดนั้นได้นะคะมันมีข้อดีแตกต่างจากของเก่าอย่างไรค่ะวันนี้นะคะรายการ 37 องศาขอต้อนรับนายแพทย์ปันเกียรติโตพิพัฒน์นะคะท่านเป็นอายุรแพทย์เกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับ
พูดถึงเรื่องขดลวดนะครับ
ครับ
รักษาไอ้เส้นเลือดหัวใจตีบ
ครับ
คงต้องถามอาจารย์ก่อนว่าปัจจุบันนะครับ วิธีการที่เป็นที่นิยมมากที่สุด
ครับผม
ระหว่างขดลวดกับผ่าตัดเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน
ครับ คงต้องขอเกริ่นนำก่อนว่าจริงๆเนี่ยเทคโนโลยีการรักษาเริ่มแรก เราเริ่มจากการผ่าตัดก่อนนะครับผมแล้วก็จนกระทั่งเราใช้วิธีที่เรียกว่าขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูนเนี่ยซึ่งจริงๆวิธีขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูนเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มต้นคนไข้รายแรกสุดที่รับการทำวิธีนี้เนี่ยเมื่อปี 1977 ก็คือ 36 ปีก่อนนี่เอง
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับผม ณตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยเทคโนโลยีก็เริ่มพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมที่เคยการผ่าตัดเป็นที่นิยมมากทำมากกว่า ปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนามากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
การใช้บอลลูนขยายก็เริ่มจะแซงหน้าการใช้ผ่าตัดแล้วนะครับ
อืม
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าคนไข้เองก็คงไม่ค่อยอยากถูกผ่าตัดใหญ่เท่าไหร่
ค่ะ อาใช่ค่ะ
นะครับผม
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานก็เคยคุยกับอาจารย์ไปในเรื่องนี้เหมือนกันก็คือการทำบอลลูน
ครับ
นะคะโดยการใช้ขดลวด
ผ่านข้อมืออืม
ไปขยายก่อนก็คืออาจจะเป็นหน้าขาหรือว่าตรงส่วนข้อมือก็ได้ทีนี้วันนี้เนี่ยตอนแรกที่เกริ่นไปบอกว่ามันมีขดลวดชนิดใหม่
ครับ ครับ
สามารถย่อยสลายได้ด้วยนะคะคือมันแตกต่างจากเดิมยังไงแล้วข้อดีของมันคืออะไรอะคะอาจารย์
ครับผม ครับผมงั้นคงต้องเล่าย้อนหลังไปอีกนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นับจาก 36 ปีก่อนเนี่ยเริ่มต้นสุดเนี่ยเราใช้วิธีใช้บอลลูนลูกโป่งอย่างเดียว
ครับ ครับ
อา
ตรงตำแหน่งที่เส้นเลือดตีบก็ใช้ลูกโป่งเข้าไปขยาย
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาลูกโป่งออกนะครับเส้นเลือดก็ถูกขยายขึ้นมา
ครับ ครับ
อืม
แต่วิธีนี้เนี่ยการที่เส้นเลือดถูกขยายวิธีนี้ไม่มีอะไรไปค้ำเอาไว้บางครั้งมันก็ตีบซ้ำได้เร็วนะครับ
ค่ะ อืม
จนกระทั่งประมาณเกือบ 20 ปีก่อนก็เริ่มมีการพัฒนาใช้โลหะ เอามาทำเป็นขดลวดเอามาเป็นโครงค้ำยันนะครับถ้านึกภาพก็คล้ายๆขดลวดสปริงในปากกาไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวแต่คล้ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นโครงค้ำยันเข้าไปค้ำไว้ในหลอดเลือด
อืม
ซึ่งในยุคเริ่มแรกโลหะที่ใช้ก็มักจะเป็นสเตนเลสสตีล
ค่ะ
ชนิดดีนะครับใช้ในทางการแพทย์
ค่ะ
นะครับก็พบว่าได้ประโยชน์มากขึ้นเนื่องจากตัวเส้นเลือดเองมีตัวเข้าไปค้ำยันไว้มันก็ตีบกลับได้ยากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเนื่องจากว่าถึงแม้เราใช้โครงค้ำยันเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับโครงค้ำยันนี้ไม่ใช่ท่อตันมันเป็นคล้ายๆโครงขดลวดมันยังมีช่องว่างเนื้อเยื่อยังเติบโตเข้ามาแทรกได้
อืม ค่ะ ตรงกลางนั้นใช่อา
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสตีบซ้ำก็ยังสูงอยู่
ครับ
นะครับ
อืม
ในยุคประมาณ10กว่าปีก่อนเนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนาใหม่โดยการใช้ มีการเคลือบยาบางอย่างเข้าไป
อืม
ซึ่งยาพวกนี้จะไปยับยั้งการเติบโตของเซลล์เนื้อเยื่อ
ค่ะ
ทำให้โอกาสตีบซ้ำยากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ผลดีขึ้น
ค่ะ
พัฒนาการใหม่ๆตามมาอีก จากเดิมที่เราเคยใช้ stainless steel เป็นโลหะในการทำขดลวดเนี่ยก็เริ่มมาใช้โลหะชนิดใหม่
ครับ
ก็คือโคบอลต์โครเมียมนะครับโลหะชนิดนี้สามารถทำให้ขดลวดแข็งแรงได้เท่าเดิม
ค่ะ อืม
แต่บางลงเยอะ
ครับ
ค่ะ
นะครับโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนยากขึ้น ก็เป็นนิยมใช้เรื่อยมานะครับยังไงก็ตามพวกนี้ก็ยังเป็นโลหะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าข้อดีข้อเสียอย่างไร เรารู้ว่าโครงค้ำยันที่เราต้องการเนี่ย
ค่ะ
มันมีประโยชน์อยู่ในช่วงประมาณสักประมาณ 6 เดือนถึงไม่เกิน 1 ปีแรกเท่านั้นเอง
อืม
นะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่มันค้ำอยู่ตรงนั้นละภายในประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีแรกหลอดเลือดก็จะคงที่ละ
อืม
อืม
ก็จะไม่มีโอกาสน้อยที่จะตีบซ้ำหรือหดซ้ำคงยากแล้วนะครับ
ที่จะกลับมาตีบ ค่ะ
อือฮึ
ปัญหาก็คือว่า เราไม่สามารถเอาโลหะนี้ออกได้ เรา
อืม
อืม
ใส่ไปแล้วมันคงต้องอยู่ตรงนั้นไปนะครับทั้งที่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรอีก
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้วมันยังขัดขวางกระบวนการบางอย่างด้วยซ้ำไปนะครับผม
อืม กระบวนการที่ว่านี่คืออะไรคะอาจารย์
ยกตัวอย่างเช่นนะครับอันที่หนึ่งหลอดเลือดของเราถ้าเราคิดว่าหลอดเลือดเราเนี่ยมันเป็นเนื้อเยื่อแบบหนึ่งมันมีความยืดหยุ่นถ้านึกง่ายๆก็คล้ายๆท่อยางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีความยืดหยุ่นอยู่ที่เราเรียกว่า elasticity อยู่
อืม
การที่มีโครงโลหะเข้าไปค้ำไว้เนี่ยมันก็จะทำให้ความยืดหยุ่นนี้ลดลง
ค่ะ อา
นะครับผมอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สอง
ค่ะ
หลอดเลือดที่ตีบอยู่นานๆเนี่ยมันจะมีการหดเล็กลงเหมือนกับเราไม่ค่อยได้ใช้มันมันก็
ครับ
อืม
หดเล็กลงแล้วหลังจากที่เราไปขยายหลอดเลือดแล้วเนี่ยพอเลือดไหลผ่านเข้าไปดีขึ้น สักระยะหนึ่งหลอดเลือดมันจะเริ่มขยายตัวมากขึ้นให้เลือดไหลผ่านได้มากขึ้นแต่การที่เรามีขดลวดเข้าไปค้ำไว้เนี่ยขดลวดเข้าไปยึดไว้เนี่ยทำให้ตัวหลอดเลือดเองบางครั้งไม่สามารถขยายได้เท่าที่ควรจะเป็น
ค่ะ อา อืม
นะครับอีกประการหนึ่งก็คือว่าขดลวดนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งมันมีโอกาสตีบซ้ำ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราต้องการแก้ไขจุดที่ตีบซ้ำใหม่นั่นแปลว่าเราต้องใส่ขดลวดอีกตัวหนึ่งเข้าไปซ้อนไว้ ใส่2ครั้งยังพอทนบางครั้งใส่ตัวที่3นี่ชักคิดหนักละ
ค่ะ
อือฮึ
มีลวดเข้าไปซ้ำซ้ำซ้ำซ้อนอยู่ตรงนั้น3ชั้นนี้
ค่ะ
เรามักจะไม่สามารถทำได้
ครับ
คือเราเอาออกไม่ได้ถูกไหมคะเราได้แต่ใส่เข้าไปอย่างเดียว
นะครับ ใช่ครับ เราเอาออกไม่ได้ใช่
อืม
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งตัวขดลวดเองเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโลหะมันขัดขวางกระบวนการการตรวจสอบของเราบางอย่างเช่น
อืม
ถ้าคนไข้มีเส้นเลือดตรงนั้นตีบซ้ำเราอยากจะรู้ว่าใช่หรือไม่
ค่ะ
เทคโนโลยีหนึ่งในปัจจุบันที่เราใช้ก็คือการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ครับ
ค่ะ
เข้าไปสแกนดูเส้นเลือดและสร้างหลอดเลือด3มิติขึ้นมา
ค่ะ อืม
แต่ว่าเอ็กซเรย์ไม่สามารถผ่านโลหะได้
อ๋อ
อืม
คือตรงจุดนั้นก็มองไม่เห็นอีก
เพราะฉะนั้น ตรงจุดนั้นเราอาจจะมองเห็นภายใน
ค่ะ
ไม่ชัดนักเนื่องจากว่าถูกโลหะ
ค่ะ
อ๋อ
บังเอาไว้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้วัสดุล่ะคะที่บอกว่าตัวขดเลือดตัวใหม่ขดลวดตัวใหม่ที่น่าจะสามารถทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็
อืม
ครับผม
สามารถกลับไปเหมือนกับทำให้ร่างกายเนี่ยระบบมันน่าจะเป็นปกติเหมือนเดิมเนี่ยมันทำ
ครับ
ทำด้วยอะไร
มาจากอะไรอะคะ
ครับผมพอเราพูดถึงคำว่าขดลวดเนี่ย
มันก็ยังนึกถึงโลหะอยู่ดี
พอถึง ใช่พอพูดถึงจุดนี้จริงๆเราเริ่มใช้คำผิดแล้วตอนนี้เพราะแต่เดิมมันเป็นขดลวดมันเป็นลวดจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันภาษาอังกฤษก็เลยไม่ได้เรียกว่า stent ละตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น scaffold นะครับโลหะวัสดุที่ใช้เนี่ยไม่ใช่โลหะละ
อืม
ครับ
เป็นวัสดุที่เราเรียกว่า polylactic acid นะครับผมถามว่า polylactic acid คืออะไร มันก็เป็นสารอย่างหนึ่ง แต่ว่าเป็นสารที่มีในธรรมชาติมีในร่างกายของสัตว์และคนอยู่แล้วนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
เวลาเราออกกำลังกายมากๆร่างกายเรา ใช้พลังงานไปมากจะสร้างกรดที่เราเรียกว่าแลคติกขึ้นมาก็คือตัวนี้แหละครับนะครับ
อ๋ออาๆนี่เคยได้ยินค่ะ
นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเรานะครับสารตัวนี้เนี่ยเมื่ออยู่ในร่างกายไปสักพักหนึ่งร่างกายก็จะย่อยสลายมันได้แล้วก็เป็นย่อยสลายได้เป็นสารที่ไม่เกิดพิษต่อร่างกาย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็กำจัดทิ้งไปครับ
อย่างสมมติใส่วันนี้แล้วเราจะบอกได้ไงว่า3 วัน 7 วัน 3 เดือน
อา นั่นน่ะสิคะ
ปีหนึ่งอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ครับผมเวลาที่เหมาะสมเป็นเท่าไหร่โดยทั่วไปเราคิดว่าเวลาที่เราต้องการให้มีโครงค้ำยันอยู่ในหลอดเลือดเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 6 เดือนถึงไม่เกิน 1 ปีเท่านั้นเองนะครับขดลวดตัวนี้เนี่ยหรือไอตัว
ค่ะ
polylactic acid ตัวนี้เนี่ยจะย่อยสลายหมดสิ้นภายในเวลา 2 ปีครับอาจารย์
อืม
อืม
วัสดุทั้งชิ้นจะเริ่มย่อยสลายไปพร้อมๆกัน
อ๋
อืม
นะครับนั่นหมายถึงว่าอย่างเช่นถ้ามันเราคิดว่ามันเป็นเส้นลวดเส้นหนึ่งมันก็จะค่อยๆกร่อนไปพร้อมๆกันตลอดทั้งอันนะครับ
อ อือฮึ
ค่ะ
ในเวลาประมาณหลังจาก 6 เดือนหรือว่า 1 ปีไปแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ความแข็งแรงของโครงสร้างจะค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วมันค่อยๆเสื่อมสลายไป
อืมอืม ค่อยปรับสภาพให้เส้นเลือดมันยืดหยุ่นดีขึ้นอืม
ใช่ครับ
อืม
เอ๊ะฟังดูแล้วนี่เดี๋ยวนี้ไอ้การผ่าตัดแทบจะหมอผ่าตัดหัวใจแทบจะไม่มีงานทำเลยนะฮะ
ครับก็นี่น่าจะมีงานทำน้อยลงครับเพราะ
<chuckles>
น้อยลง
ว่าเราใช้วิธีขยายหลอดเลือดเข้าไปแย่งงานคุณหมอผ่าตัดกันเยอะแล้วนะครับปัจจุบัน
ครับ แต่ความจริงเป็นการช่วยกัน
ครับผม
นะฮะ ให้คนไข้สบายขึ้น
ค่ะแล้วตอนนี้มีคนนิยมใช้วัสดุที่อาจารย์ว่าเนี่ย เยอะขึ้นหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่เยอะเนื่องจากว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างใหม่มากนะครับ
แล้วมีคนรู้จัก ค่ะ
ครับ
ในประเทศสหรัฐอเมริกาเอง
ค่ะ
องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาอนุมัติให้ใช้เมื่อประมาณ
อืม
1 ปีที่แล้ว
ครับ
อ๋อ
ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่งได้รับการอนุมัติ
ค่ะ ค่ะ
ให้จำหน่ายได้แล้วก็ให้ใช้ได้ในช่วงประมาณไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง
ครับ
อืมค่ะ
นะครับผม เพราะฉะนั้น ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ข้อจำกัดอื่นๆก็คือว่าเนื่องจากว่าเรายังต้องอาศัยการติดตามผลไปอีกระยะหนึ่งซึ่งถึงแม้เราจะรู้ว่าการศึกษาที่ผ่านมามันแสดงให้เราเห็นว่าขดลวดชนิดนี้เนี่ยไม่ได้มีอันตรายต่อร่างกาย
อืม
ครับ
แล้ว ผลการรักษาที่ได้ไม่ได้ด้อยกว่าเดิมอย่างไรก็ตามเรายังอยากจะรู้ผลระยะยาวอยู่
ค่ะ
ข้อมูลยิ่งมากก็คงยิ่งดี
อืม
ใช่ครับผมรวมทั้งยังมีข้อจำกัดหลายประการเช่นเนื่องจาก
ทีนี้ ครับ
ลักษณะโดยธรรมชาติของมันเอง
ค่ะ
โลหะยังง่ายกว่าเนื่องจากโลหะมีความยืดหยุ่นสูงกว่า
อืม
นะครับขดลวดชนิดใหม่นี้เนี่ยมันเป็น polylactic acid ซึ่งอาจจะมีความเปราะกว่ามีความแข็งกว่าธรรมดาอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานยังไม่สามารถใช้ได้กับคนไข้ทุกรายเหมือนโลหะ
ค่ะ
นั้นคนไข้จำนวนหนึ่งยังไม่สามารถใช้ขดลวดชนิดใหม่ได้นะครับ
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าสภาพหลอดเลือดเป็นอย่างไรครับ
ค่ะแล้วการนำขดลวดนี้เข้าไปอะคะมันยากง่ายต่างกันไหมคะระหว่างโลหะกับตัวที่เป็นสารตรงนี้ค่ะ
วิธีนำเข้าไปเหมือนเดิมครับก็คือเราจะใช้ขดลวดอันนี้เนี่ยพวกเนี้ย
ค่ะ
ยุบมันเอาไว้
ค่ะ
เรียกว่าอยู่บนลูกบอลลูน
เออ
พอใส่เข้าไปในหลอดเลือดแล้วเราขยายบอลลูนมันก็จะกางขดลวดออกมาหลังจากนั้นเราก็ยุบบอลลูนแล้วก็ดึงบอลลูนออกขดลวดก็
อืม
ถอยบอลลูนออกไอ้นี่ก็เหลืออยู่อืม
จะค้างอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ข้อจำกัดก็คือว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าโลหะเมื่อก่อนเราใช้
เออ
stainless steel
ค่ะ
นะครับซึ่งมีความหนามากกว่า
ครับ
อืม
ปัจจุบันเราใช้โลหะชนิด พิเศษโลหะผสมพวกโคบอลต์โครเมียมซึ่งบางขึ้นทำให้การใส่เข้าไปในหลอดเลือดง่ายขึ้นเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่วัสดุ polylactic acid นี้เนี่ยความหนาใกล้เคียงกับโลหะสมัยก่อนคือ stainless steel เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับโลหะปัจจุบันแล้ว
อืม ค่ะ
อุปกรณ์ชนิดใหม่นี้ยังใส่ได้ยากกว่าอยู่บ้างครับผม
อ๋อค่ะคือมันก็มีข้อดีข้อเสียของตัวมันอะนะคะ
ใช่แล้วที่จะถามอาจารย์ว่าไอ้ตัวโพลีแลคติกนี่นะครับ
ครับ
มันมีขนาดเดียวหรือมันมีทุกขนาดที่ในเส้นเลือดหัวใจเท่าที่ใส่ได้
ครับขนาดก็ใกล้เคียงกับขดลวดโลหะที่เคยมีในเมื่อก่อนครับก็คือต้องทำมาหลายๆขนาดเพื่อให้เหมาะสมกับหลอดเลือดที่ต่างกันในแต่ละคนครับผม
อืม ครับ
อืม
แต่ยังไงก็ตามความหนาของมันใกล้เคียงกับรุ่นแรก
ใกล้เคียงกับโลหะสมัยแรกๆยังถือว่าค่อนข้างหนาอยู่นะครับก็
อืม
เพราะ
มีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตอาจจะมีพัฒนาการอาจจะทำได้ดีขึ้นบาง
อาจจะบางขึ้น ครับ
อืม
ขึ้นง่ายขึ้นนะครับผม
ครับอืม
ค่ะ
แต่ไม่ได้แปลว่าขดลวดแบบเก่าไม่ดีเลยนะครับขดลวดแบบ
ค่ะ
อืม
เก่าเราใช้มานานละมันยังดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าวิวัฒนาการใหม่อาจจะทำให้ขดลวดชนิดใหม่
ค่ะ อา มันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ดูจะดีขึ้น
มีการศึกษาไหมฮะว่าไอ้การตีบกลับมาใหม่ระหว่างการใช้โพลีแลคติก
ครับ
กับไอ้ขดลวดแบบเคลือบยาหรือผ่าตัด นะฮะว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
การศึกษามีมามากพอสมควรละอย่าง
อืม
ครับ
เราพบว่าอย่างน้อยเนี่ยอัตราการตีบซ้ำหรือว่าผลเสียที่เกิดจากขดลวดชนิดใหม่เนี่ย ไม่มากกว่าเดิมแน่นอน
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยๆก็เท่าๆกัน
อืม
นะครับผม
อ๋อ
ค่ะอาจจะมีข้อดีในจุดหนึ่งนะคะแต่อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันก็มีข้อบ่งชี้หรือไม่ได้สำหรับทุกคนใช้ได้
ครับผม
อืม
นะคะก็อาจจะต้องบางคนต้องเป็นโคบอลต์โครเมียมบางคนอาจจะต้องเป็นสเตนเลสสตีลก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะของแต่ละคนเป็นยังไงมากกว่านะคะก็ถือว่าวันนี้เอามาแชร์กันสำหรับคุณผู้ชมแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ
นวัตกรรมใหม่ๆทางการแพทย์มันก็สามารถที่จะผลิตวัสดุอุปกรณ์ที่มาช่วยทำให้การรักษาเนี่ยมันง่ายขึ้นและมันก็ดีขึ้นด้วยใช่
ใช่ แล้วก็ใกล้เคียงกับไอ้สิ่งที่มีอยู่ในร่างกายของเราด้วย
ใช่ค่ะนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
ค่ะ อาจารย์คะดีเลยนะคะนวัตกรรมใหม่ๆนี้ก็สามารถที่จะผลิตวัสดุอุปกรณ์ที่ดีๆมาใช้กับร่างกายรวมถึงรักษาโรคต่างๆเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ ใช่ครับ แต่ถ้าดีที่สุดไม่ต้องใช้จะดีกว่า
อืม ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี
นะครับดูแลตัวเองใช่
นะคะ
ออกกำลังกายอาหารนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา
ค่ะ
20:05 น.นะครับที่ช่อง TNN 24 แห่งนี้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมสัมมนาในเรื่องที่ใกล้ตัวคุณ ครบเครื่องเรื่องหัวใจ ด้วยศูนย์หัวใจโรงพยาบาลเวชธานี เสาร์ที่ 27 กรกฎาคมนี้ ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ 087 813 9990 0 2734 0000 ต่อ 1062 สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาลเวชธานี 02 734 0000